เขาพากันไปกินต้น อันเขาพากันไปกินข้าวอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อคุณโปเต้ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อมาเป็นกำลังใจให้ก็ได้ขอบคุณหลายๆข่อยบ่ได้เฝ้าไลฟ์ดอกข่อยคาอั่นไปอั่นเฮ็ดอันนั้นโอ๊ยอ้าวอยู่ซื่อๆก็โอ้ยอยู่ซื่อๆก็ปิดสงสัยไฟเบิดแล้วเนาะโอ้ยมาอั่นตะโดนเติบแล้วเด้นี่เห็นกินยอกๆอยู่ข่อยบ่ได้อยู่ Hello my friend Lucy thank you you so much welcome the my house โรงเรียน thank you ขอบคุณคุณเดินทางเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณคุณนั่น อันนี้คุณอ่อนกับคุณโตเตมาแต่เช้าแล้วล่ะเพิ่นไปแล้วไปเบิดแล้วล่ะพี่น้องเหลือตั้งแต่ห้อยแล้วบัดนี้ <laughs> เหลือแต่ห้อยแล้วไปแล้วไปแล้วเหลือแต่ห้อยแล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจข่อยไปโอ้ยข่อยก็ไลฟ์สดอยู่ข่อยเอาอีกเครื่องหนึ่งไลฟ์ข่อยย่างไปซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อของมาให้นายข่อยกินกับเจ้าโสกันสวดๆกับเจ้ามาหลายคนเทิงเอาแขกมาตัดต้นไม้ข่อยก็เลยบ่มีเวลามานั่งเท่าใดดอกข่อยย้านเขาว่าถ้าข่อยกินเงินเดือนเขาเนาะเดี๋ยวเขาสิบ่ให้ข่อยใช้ไฟไลฟ์สดอีกข่อยก็สิยากอีกอันใดก็สิยุบลงยุบลงอีกยากอีกยากตั่วพี่น้องเอ้ยมันเสียบบ่เข้าอ้าวคือเสียบบ่เข้าคาอิหยังคือเสียบบ่เข้าคือเสียบไฟบ่เข้าเดี๋ยวคือเสียบเข้าเสียบไฟบ่เข้าพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าเสียบไฟบ่เข้าเลยเทื่อคือเขาบอบแบบโลดงวดนี้คือเสียบไฟบ่เข้าเลยเสียบไฟบ่เข้าพี่น้องเอ้ยมันคาอิหยังคือเสียบบ่เข้าคือเสียบไฟบ่เข้าอยู่ซื่อเสียบไฟบ่เข้าเอ้าอยู่ซื่อๆก็เสียบไฟบ่เข้า อ้าวอยู่ซื่อๆก็เสียบไฟบ่เข้าเลย โทรศัพท์ข้อยอยู่ซื่อๆเสียบไฟบ่เข้า แบตเตอรี่มันบวมมันเลยเสียบไฟบ่เข้าแล้วอีกแล้ว มีปัญหาเรื่องเสียบไฟแล้วบัดนี้ โอ้ยแบตเตอรี่บวมเสียบไฟบ่เข้าแล้วพี่น้องเอ้ย หัวตั้งแต่เปลี่ยนมาแบตเตอรี่ข้อยบวมอีกแล้ว เสียบไฟบ่เข้าเลยแบตเตอรี่ข้อยบวมบางไคหนึ่งนี่น่ะ ตายเบงเอาเบล ตายตายแบตเตอรี่ข้อยบวมเลยไป แต่แนวเป็นๆแต่มีแต่แนวเสียเงินเด้อ โอ้ยโหดหลาย ว่าแต่เปลี่ยนมาบางใดๆนั่นแหมพี่น้องเอ้ย ข้อยเปลี่ยนมาวันที่เท่าใดนี่แหมแบตเตอรี่แหม คือสิบวมไวแท้ เปลี่ยนมาบางวันที่เท่าใดแบตเตอรี่บวมไข้ยังดึงเลยใช้บ่ได้เลยนี่ ตายตายแล้ว แบตเตอรี่บวมเนาะ ก็ยังว่าคือเสียบบ่เข้าคือเสียบบ่เข้านะ มันบ่เสียบให้ข้อยเลย แบตเตอรี่ข้อยบวม โอ้ยหวัดดีค่ะ คุณลุงคำหลา คุณโปเต้ไปแล้วบ๊ายบายไปล่ะครับพะนะ เหลือแต่ห้อยเหรอคุณลุงคำหลา โปเต้